น้องชวดมรดก ยี่สิบ ล้าน เพราะพี่ชายบ้าอำนาจ มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งสามพี่น้องเขาได้มรดกร่วมกันมาเป็นบ้านหลังหนึ่ง แล้วแกน้องสองคนน่ะเขาอยากขายมาก อยากเปลี่ยนบ้านเป็นเงินสด คือราคาตลาดบ้านหลังเนี้ยยี่สิบ ล้าน เขายอมขายเลยนะ สิบห้า ล้าน สิบแปด ล้านอะไรคือได้หมด เพราะว่าเขาจะแยกย้ายกันไปใช้เงินแล้ว ต่างคนต่างเขามีครอบครัวกัน แต่ไอพี่ชายคนโตนี่สิบ้าอำนาจ มันอยากขายแบบ ยี่สิบห้า ล้าน ยี่สิบแปด ล้านนะแก ซึ่งราคาตลาดมันแค่ ยี่สิบ ล้านแล้วมันจะไปขายได้ไงวะ มันก็เลยทำให้น้องสองคนเนี้ยคือติดชะงักไม่มีใครที่จะขายได้เลยไง เพราะว่าเวลาเซ็นขายอ่ะมันต้องเซ็นทั้งสามคน ยินยอมในราคาเดียวกันไง ถ้าแกเจอแบบนี้นะ อย่างแรกเลยนะ ต้องลองเจรจากับพี่ชาย คือเอาง่ายๆแบบให้พี่ชายยอมลดลงมาขายในราคาตลาดเพื่อให้ขายได้ แล้วอาจจะเอาส่วนแบ่งเยอะสุดให้พี่ชายไปก็ได้ คือมันก็ดูอาจจะไม่แฟร์นะว่าทำไมต้องให้พี่ชายเยอะสุด แต่ก็ยังดีกว่าติดทั้งหมดทั้งสามคนไม่มีใครขายได้เลยหรือเปล่าล่ะสองนะ ถ้าพี่ชายอ่ะอยากได้ราคาเนี้ยพี่ชายแกก็ซื้อสิทธิ์จากน้องไปเลย และแกก็ให้น้องอ่ะโอนชื่อไปเป็นชื่อแกคนเดียวเลย วันหนึ่งแกอยากจะขายกี่ล้านก็เรื่องของแก เพราะว่าเป็นชื่อคนเดียวไปแล้วไง เพราะว่าบ้านอ่ะมันมีความเสื่อมไปตลอดเวลา มูลค่ามันก็ลดลงไปเรื่อยๆเว้ย ถ้าไม่รีบขายตอนนี้นะ ราคาตลาดอนาคตอาจจะไม่ได้เป็นแบบวันนี้ก็ได้นะเว้ยแก